คำเตือน ถ้าน้องกำลังนั่งฟังคลิปนี้คนเดียวอยู่แล้วก็ อย่าหันไปข้างหลังเด็ดขาด เพราะว่าพวกเขา ก็อยากมานั่งฟังคลิปนี้เหมือนกัน หลอนไหม <laughs> วันนี้วันฮาโลวีนครับ สามสิบเอ็ด ตุลา ที่ยุโรปตอนนี้เขาก็น่าจะกำลังเฉลิมฉลองกันอยู่นะครับ หลายๆบ้านก็ กำลังเลี้ยงกันอยู่เลยนะครับ เลี้ยงทั้งคนเลี้ยงทั้งผีเลยนะวันนี้ แต่ทีนี้นะครับนั่นเป็นเรื่องของยุโรปเขา อ้าวแล้วไทยล่ะ หรือว่าประเทศอื่นๆที่อยู่แถวเอเชีย เรามีงานเลี้ยงผีเหมือนกันหรือเปล่า งานเลี้ยงที่ไม่ได้มีไว้เลี้ยงคน แต่มีไว้เลี้ยงผี วันนี้สาระสีดำเรารวบรวมมาจำนวนหนึ่ง มาฟังพร้อมๆกันนะครับ ไปดูงานเลี้ยงที่จัดมาเพื่อเลี้ยงผีงานเลี้ยงที่หนึ่งครับ อยู่ในประเทศไทยเลย นั่นก็คือเทศกาลศาสตร์ไทย เคยได้ยินไหมครับ วันศาสตร์ไทยเขาจะจัดในวันแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ นะครับ โดยจะมีชื่อเรียกต่างกันไปในแต่ละภาค เรียกว่างานทานสลากพัดนะ ภาคอีสานเรียกงานทำบุญข้าวสาก ภาคกลางเรียกว่าศาสตร์ไทย ภาคใต้เรียกว่างานบุญเดือนสิบ หรือว่าชิงเปรตนั่นเองนะครับ ชื่อเรียกต่างกันแต่ประเพณีความเชื่อธรรมเนียมปฏิบัติแทบจะเหมือนกันเลยก็คือ มาทำบุญจัดงานเลี้ยงให้กับญาติพี่น้อง หรือใครก็ตามที่เสียชีวิตไปแล้ว ให้เขามาได้กินได้มีความสุขได้อร่อยอร่อยกับอาหารที่คนเป็นเตรียมไว้ให้ เพราะฉะนั้นเวลาทุกคนได้ยินชื่อประมาณนี้นะครับ ก็ให้รู้ไว้ว่าอ๋อมันเป็นชื่องานของงานที่เอาไว้เลี้ยงผีน่ะนะครับ บางพื้นที่เขาเชื่อว่าวิญญาณญาติพี่น้องเนี่ยที่กำลังตกนรกอยู่กำลังชดใช้กรรมกันอยู่เลย เขาจะปีนขึ้นมารับส่วนบุญในส่วนนี้นะครับ แต่ก็มีอีกหลายคนนะครับที่กำลังตกนรกอยู่แล้วแบบญาติพี่น้องก็ไม่ได้ทำบุญส่วนนี้ไปให้ เขาบอกว่าญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วญาติไม่ทำบุญให้ในงานนี้เนี่ย จะพากันก้นด่าสาบแช่งไลน์มาด่าโพสเฟซประจานกันเลยทีเดียวนะครับ เอออันหลังนี่พูดเล่นนะ <laughs> โอเคไปดูเทศกาลที่สองมีศาสตร์ไทยแล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องมีศาสตร์จีนของประเทศจีนนะครับ เทศกาลศาสตร์จีนหรือเทศกาลผีหิวโหยนะครับ เขาก็จะจัดขึ้นในช่วง สิบห้า ค่ำเดือนเจ็ด ซึ่งชาวจีนเนี่ยเขาถือว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งผีเลย เพราะเชื่อว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ประตูยมโลกเปิดให้เหล่าวิญญาณผู้ตายขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศลบนโลกมนุษย์ได้ เดือนนี้เนี่ยเดือนเจ็ดเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเดือนแห่งวิญญาณนะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับชาวจีนเนี่ยนอกจากจะทำการเซ่นไหว้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว พวกเขาก็จะทำการจัดงานเลี้ยงเซ่นไหว้ผีไม่มีญาติ หรือที่เรียกกันในภาษาจีนว่าฮ่อเฮียตีนะครับที่แปลว่าพี่น้องที่ดี เพราะชาวจีนนะครับถือว่าการเรียกวิญญาณเล่ร่อนพวกนี้ว่าผีไม่มีญาติอ่ะมันเป็นไม่ให้เกียรติกันไงเราเป็นพี่น้องร่วมประเทศกันนะฮะท่านพี่เออท่านน้องอ่าท่านรับส่วนบุญส่วนกุศลของข้าไปเถอะประมาณนั้นนะครับไปดูของอีกประเทศหนึ่งดีกว่าเราข้ามฟากไปญี่ปุ่นบ้างนะครับญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันชื่อว่า งานเทศกาลโอบงนะฮะน่าจะคุ้นๆเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานเลี้ยงของเหล่าวิญญาณนะครับโดยเทศกาลนี้จะเหมือนกับเทศกาลสารทจีนหรือสารทไทยเลยอันนี้ก็เป็นสารทญี่ปุ่นนะครับเขาจะจัดในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก สิงหาคม ซึ่งเขาเชื่อกันว่ามันเป็นวันที่เหล่าวิญญาณเดินทางจากปรโลกนะครับกลับมายังโลกมนุษย์ก็คือญาติที่ตายไปแล้วเขากำลังจะเดินทางกลับมาหาเรานะครับและเพื่อป้องกันไม่ให้ญาติญาติคนนั้นนะที่ตายไปแล้วหลงทางเขาจะมีการนำกิ่งกัญชงกัญชงนะไม่ใช่กัญชาเอากิ่งกัญชงมาจุดไฟเพื่อให้ดวงวิญญาณเนี่ยดวงวิญญาณของญาติเนี่ยเขาเห็นว่าอ๋ออ๋ออยู่ตรงนั้นเองเหรออ๋อจะได้เดินทางไปถูกไม่หลงทางนี่กิ่งกัญชงหรือ Google Map เนี่ยคล้ายๆกันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่นะครับเพื่อสร้างความสุขให้กับเหล่าวิญญาณผู้ตายใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็จุดไฟส่งกลับไปยังปรโลกนะครับ แล้วถ้าเขาไม่กลับนี่ทำไงวะเนี่ยก็ไม่ได้มีบอกไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูประเทศที่สี่กันนะครับเทศกาล Day of the Dead นะครับหรือวันแห่งความตาย อันนี้ของประเทศเม็กซิโกเลยครับ วัน Day of the Dead เนี่ยหรือวันแห่งความตายนะครับเขาจะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งถึงสองพฤศจิกายนของทุกปีนะครับแล้วก็เป็นเทศกาลที่จัดหลังวันฮาโลวีนมันเป็นวันที่คนเป็น จะเชิญดวงวิญญาณหรือญาติพี่น้องหรือคนรักนะครับของตัวเองเนี่ยที่ตายไปให้เดินทางกลับมารับประทานอาหารแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันอารมณ์แบบว่านั่งร่วมโต๊ะกันแล้วก็แบบเออเธอผีผีผีเอาซอสมะเขือเทศให้เราหน่อยสิประมาณนี้เลยนะเนี่ย นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการแต่งตัวออกมาเป็นผี ออกมาเดินพาเหรดกับบรรดาผีจากที่อื่นๆนะเหมือนเหมือนทันวันฮาโลวีนเลยก็เอาตรงๆมันก็คือฮาโลวีนในแบบฉบับเม็กซิโกเหมือนกันนะครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือการนั่งกินข้าวกับคนตายด้วยเนี่ยแหละนะครับที่ Day of the Dead จริงๆ ต่อไปไปดูเทศกาลสุดท้ายนะครับที่เขาเอาไว้เลี้ยงผีกันอันนี้ก็คงดังที่สุดแล้วแหละครับก็คือเทศกาลวันฮาโลวีนนะครับก็หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับ วันฮาโลวีนจะจัดขึ้นในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมก็คือวันนี้แหละมาวันที่ปล่อยคลิปเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเขามีต้นกำเนิดหลังจากที่เทศกาลเก็บเกี่ยวพืชผลของชาวเซลส์นะครับเขาเป็นชาวยุโรปโบราณนะฮะ จบลงเก็บเกี่ยวจบลงพวกเขาก็เชื่อว่าวันนี้ จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็เป็นวันที่มืดที่สุดของปีเป็นวันที่โลกคนเป็นแล้วก็โลกคนตายอยู่ใกล้กันมากที่สุดวิญญาณของบรรพบุรุษนะครับก็จะได้กลับมาเยี่ยมบ้านรวมถึงปีศาจร้ายด้วยเขาก็จะแฝงตัวเข้ามาด้วยนะครับทำให้ผู้คนสมัยนั้นนะครับสมัยก่อนเลยเขาต้องปิดไฟในบ้าน แล้วก็แต่งตัวให้เหมือนผีที่สุดเพื่อให้พวกผีนะครับที่เขาแฝงตัวเข้ามาเนี่ยจับไม่ได้ว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์นะครับคนที่ไม่ยอมแต่งตัวนะครับก็จะโดนหลอกบางรายก็อาจจะเสียชีวิตได้เลยนะครับแต่หลังๆมาเหมือนจะไม่ค่อยมีประเด็นนี้แล้วนะครับเขาก็ออกแนวเป็นเทศกาลเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงในการแต่งตัวเป็นผีมากกว่านะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ ไอ้ที่แต่งๆกันน่ะ อาจจะมีตัวจริงมาปะปนอยู่ก็เป็นได้ <laughs> ก็จบแล้วนะครับสำหรับห้างงานเลี้ยงที่ไม่ได้มีไว้เลี้ยงคนเขาไว้เลี้ยงผีนะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายๆเทศกาลเนี่ยมันเป็นเทศกาลที่เราจัดให้กับคนที่เขาตายไปแล้ว หลายงานเลยใช่ไหมครับ มันก็ให้ข้อคิดกับเราได้อย่างหนึ่งนะครับว่า กับเครือญาติกับเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ก็พูดดีๆด้วยทำดีด้วย ผูกมิตรกันเข้าไว้นะครับ อยู่ร่วมกันด้วยความปกติสุขนะครับ เพราะว่าเมื่อวันหนึ่งวันที่เขาจากไปแล้วเนี่ย แล้วเรามาทำแบบนี้ทีหลังเนี่ย มานั่งกินข้าวเขา มานั่งเชิญเขาเข้ามาเนี่ย บางครั้งเขาก็ไม่รับรู้อะไรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนมีชีวิตอยู่ทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นว่าสาระสีดำวันนี้เรามาเนิบๆช้าๆ ได้ feel ฟังสบายๆหลอนๆนิดหน่อยนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ที่อยากจะกดอย่ากด unsub ก็พอนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในวันเสาร์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็มาติดตามที่นี่ได้เลยครับกับสาระสีดำ ขอให้ทุกคนเจริญงอกงามนะครับ แล้วเจอกัน